นกชื่อแปลกๆชนิดนี้ไม่ใช่นกธรรมดา เพราะนอกจากมันจะเป็นนกที่บินไม่ได้ที่ตัวเล็กที่สุดในโลกแล้ว มันยังเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงไม่กี่ชนิดที่อาศัยอยู่บนเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ และเกาะแห่งนี้ก็สมชื่อเลย เพราะในอดีตกว่านักวิจัยจะสามารถขึ้นเกาะและไปจับนกชนิดนี้มาศึกษาได้ ก็ต้องใช้ความพยายามอยู่หลายสิบปี แม้ในตอนนี้ก็ถือว่ายากมากอยู่ดี โดยในเรื่องนี้ผมจะมาพูดถึงทั้งนกและเกาะเลยและต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากๆ ว่าแล้วก็เริ่มกันเลย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับ เกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้คืออะไร ก่อนที่จะไปเรื่องนกผมขอเล่าเรื่องของเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ก่อน โดยเกาะแห่งนี้มีชื่อว่า Inaccessible Island หรือหากแปลตรงๆเลยก็คือเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ มันเป็นเกาะที่เกิดจากภูเขาไฟที่มีขนาดประมาณ สิบสี่ ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติก พื้นที่ของเกาะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่รกร้างและไม่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่ โดยเฉพาะกับมนุษย์ เป็นเกาะที่ถูกพบครั้งแรกในปีคศหนึ่งหกห้าหก ส่วนต้นกำเนิดที่แท้จริงของชื่อเกาะยังไม่ชัดเจน แต่มีทฤษฎีหนึ่งเล่าว่ามีเรือดัตช์ผ่านมาพบเกาะ แต่เพราะลูกเรือไม่สามารถเข้าไปถึงด้านในของเกาะได้ พวกเขาจึงตั้งชื่อเกาะแห่งนี้ว่าเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ และต้องบอกว่าชื่อนี้เหมาะสมแล้ว ต่อมาในปีคศหนึ่งแปดศูนย์สาม กะลาสีเรือสหรัฐได้ขึ้นฝั่งบนเกาะแห่งนี้ แต่ก็ไม่สามารถเข้าไปถึงข้างในได้ จนในปีคศหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง สองพี่น้องที่เดินทางมาจากเยอรมัน คิดจะอาศัยอยู่บนเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ตลอดไป และพวกเขาก็อดทนอยู่ได้นานถึงสองปี แต่เนื่องจากขาดแคลนอาหารอย่างหนัก พวกเขาจึงดีใจมากที่ได้รับความช่วยเหลือจากเรือที่ผ่านมา ต่อมาเรือ เอช เอ็ม เอส Challenger ซึ่งเป็นเรือสำรวจของกองทัพอังกฤษก็ได้เดินทางมาถึงเกาะนี้ โดยเรือลำนี้เต็มไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังมากมาย แน่นอนว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการมาตรวจสอบพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่บนเกาะ แต่ก็ทำได้เพียงภายนอกเท่านั้น จนในปีคศหนึ่งเก้าสองสอง นักธรรมชาติวิทยาฮิวเบิร์ตวิลกินได้เดินทางมาที่เกาะจนได้พบเข้ากับนกตัวหนึ่ง ต่อมามันถูกตั้งชื่อว่านกฟินช์ของวิลกิน ในตอนนี้สถานะของนกชนิดนี้คือใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤต ในปีคศหนึ่งเก้าสามแปด คณะสำรวจทางวิทยาศาสตร์ของนอร์เวย์ได้ใช้เวลา สาม สัปดาห์บนเกาะนี้ หลังจากที่พยายามอยู่นาน ในที่สุดพวกเขาก็เข้าไปถึงที่ราบสูง จนสามารถจัดหมวดหมู่ของนก พืช และสัตว์ต่างๆได้มากขึ้น หลังจากนั้นในปีคศหนึ่งเก้าหกสอง จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดหก ก็มีความพยายามในการสำรวจอยู่หลายครั้ง แต่ก็เหมือนเดิม เพราะไม่เคยมีใครเข้าไปถึงด้านในของเกาะได้ สำหรับพืชและสัตว์บนเกาะ เท่าที่รู้ในตอนนี้คือ ไม่พบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ผีเสื้อ พบเพียงพืชพื้นเมือง หกสิบสี่ ชนิด รวมถึงไม้ดอก ยี่สิบ ชนิด รวมถึงเฟิร์น สิบเจ็ด ชนิด นอกจากนี้ยังพบสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอีก สี่สิบแปด ชนิด ส่วนสัตว์ที่มีชื่อเสียงที่สุดบนเกาะก็คือ นกอัญชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ มันเป็นนกเฉพาะถิ่นที่พบได้บนเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้เท่านั้น นกที่บินไม่ได้มาถึงเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ได้อย่างไร นกอัญชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Laterolus rogersi เป็นนกบินไม่ได้ที่ตัวเล็กที่สุดในโลก มันมีขนาด สิบสามถึงสิบห้า เซนติเมตร ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย เป็นนกที่มีขนสีน้ำตาล ปากและเท้าสีดำ เมื่อโตเต็มวัยตาจะเป็นสีแดง มันเป็นนกประจำถิ่นที่ครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่บนเกาะ ตั้งแต่ชายหาดไปจนถึงที่ราบสูงตอนกลาง พวกมันจะกินสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กหลายชนิด และยังกินพืชบางชนิดด้วย นักวิจัยคนแรกที่อธิบายถึงนกชนิดนี้คือเฟอร์ซีโร เขาได้อธิบายถึงนกชนิดนี้เมื่อปีคศหนึ่งเก้าสองสาม โดยที่เขาไม่เคยเดินทางไปที่เกาะแห่งนี้เลย มันเป็นการอธิบายจากตัวอย่างนกที่ได้รับมาจากคนอื่น ในตอนนั้นเขาไม่สามารถเชื่อมโยงกับสายพันธุ์ใดๆที่มีอยู่ได้ เขาจึงได้จัดนกชนิดนี้ให้อยู่ในสกุลใหม่ที่ชื่อว่าแอตแลนติเซีย และให้ชื่อวิทยาศาสตร์ว่าแอตแลนติเซียโรเจอร์ซี และในมุมมองของเขาในตอนนั้น นกชนิดนี้มาถึงเกาะที่ห่างไกลด้วยการเดินข้ามสะพานดินที่ตอนนี้จมอยู่ใต้มหาสมุทร ผ่านมาเกือบหนึ่งศตวรรษ ทฤษฎีเชิงธรณีวิทยาได้ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด จากรายงานที่ตีพิมพ์ใน Science Direct ได้ให้หลักฐานทางพันธุกรรมที่แตกต่างของนกชนิดนี้ นักวิจัยได้ทราบว่าญาติใกล้ชิดของนกอัญชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ก็คือนกอัญชันปีกจุด ซึ่งอาศัยอยู่ในอุรุกวัยและอาร์เจนตินา และนกทั้งสองชนิดนี้ก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนกอัญชันดำ ที่พบได้ในอเมริกาใต้และอเมริกาเหนือ สำหรับหัวข้อสำคัญอย่างหนึ่งในการค้นพบนี้ก็คือ บรรพบุรุษร่วมกันของนกเหล่านี้สามารถบินได้ มันหมายความว่านกอัญชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ไม่ได้เดินข้ามสะพานดินมาพวกมันบินมาบนเกาะและใช้ชีวิตอยู่บนเกาะจนถึงทุกวันนี้ และเพราะเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ไม่มีสัตว์นักล่าที่อยู่บนดินเลย หรือแม้แต่บนฟ้าก็อาจจะมีเพียงชนิดเดียวเลยด้วยซ้ำ เมื่อวันเวลาผ่านไป พวกมันก็สูญเสียความสามารถในการบิน ประกอบกับอาหารบนเกาะที่น้อย สุดท้ายพวกมันจึงกลายเป็นนกบินไม่ได้และมีขนาดเล็กที่สุดในโลก และเพื่อการอธิบายสายพันธุ์ที่ถูกต้องนกอัญชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ จึงถูกย้ายมาอยู่ในสกุลลาเตโรลัส และมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าลาเตโรลัสโรเจอซี สุดท้ายจากการสำรวจที่ไม่สามารถทำได้บ่อยนัก พบว่านกอัญชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ อาศัยอยู่เกือบทั่วเกาะ และพบในทุกระดับความสูง พบหนาแน่นที่สุดบริเวณทุ่งหญ้าทัชทอสผสมเฟิร์น โดยมีนกอยู่ สิบถึงสิบห้า ตัวต่อ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร และเพราะพวกมันเป็นนกที่อยู่อย่างปลอดภัยมาโดยตลอดจึงทำให้วิธีการหาอาหารของนกชนิดนี้เป็นแบบไม่เร่งรีบ และเพราะแบบนี้นักวิจัยจึงเป็นกังวลในเรื่องที่นกชนิดนี้พบได้บนเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้เท่านั้น ด้วยเหตุนี้ประชากรของพวกมันจึงเปราะบาง ซึ่งมีจำนวนเพียงไม่กี่พันตัว และมันจะตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ทันที หากมีนักล่าอย่างหนูขึ้นมาบนเกาะเพียงไม่กี่ตัว ด้วยเหตุนี้ ไอ ยู ซี เอ็น จึงจัดให้นกอัญชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อยู่ในสถานะเกือบอยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์และตัวเกาะก็ถูกประกาศให้เป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติที่เข้มงวดบวกเข้ากับเป็นแหล่งมรดกโลกขององค์การยูเนสโกการที่คุณจะไปยืนบนเกาะแห่งนี้แม้เพียงชายหาดเล็กๆก็เป็นเรื่องยากเอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องมีอยู่จริงบนโลกนกอัญชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้และเกาะที่ไม่สามารถเข้าถึงได้สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย